โอเคนะครับ ก็ ตอนที่แล้วนะครับคาบที่แล้ว คลิปที่แล้วนะครับ เราจบอยู่ที่ กระบวนการ fertilization เนาะ ต่อไปก็จะเป็น กระบวนการ เจริญในระยะต่างๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นอ่ะทบทวนกันนิดนึงเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับที่เราพูดถึงก็คือ ของกระบวนการ development ก็คือจะเริ่มต้นด้วย gametogenesis ใช่ไหม การสร้าง เซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหม gametogenesis โอเคเนาะ เราก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ผู้นะครับอ่าสเปิร์มใช่ไหม การสร้างสเปิร์มก็จะเป็น spermatogenesis นะครับ ไข่เนาะ ไข่นะครับอ่าโอเคทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสนะขอวาดนิวเคลียสหน่อยอันนี้คือนิวเคลียส อ่า เซลล์การสร้างเซลล์ไข่ก็จะเป็น oogenesis นะครับ โอเค เนาะ อ่า ขั้นตอนถัดไปนะครับพอ ตอนนี้เราสร้างเซลล์สืบพันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สองใช่ไหม ก็คือการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มกับ ไข่ โอเคนะก็หรือว่า fertilization นะครับทีนี้ fertilization ก็คือ การที่นิวเคลียสของสเปิร์ม ฟิวส์รวมกันกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่นะครับนะประกอบไปด้วยขั้นตอนอธิบายมาแล้วเนาะในคาบที่แล้วหลักๆก็คือหกขั้นตอนด้วยกัน ทีนี้เอาง่ายๆอ่ะสเปิร์มโอเคเนาะอันนี้สมมติเป็นหัวของสเปิร์ม อันนี้คือเซลล์ไข่ นะครับอันนี้อ่ะ จริงๆก็คือมันจะประกอบไปด้วย นะสเปิร์มสัมผัสกับ jelly coat นะครับอันนี้คือ jelly coat โอเคเนาะ สัมผัสกับ jelly coat ของเซลล์ไข่ นะครับแล้วเกิดกระบวนการ cortical reaction ใช่ไหม actin filament ยืดยาวออกใช่ไหมครับแล้วก็ไปจับกับ sperm binding receptor นี่ sperm binding receptor ก็จะอยู่ตรง เยื่อหุ้มเซลล์เนาะ ของเซลล์ไข่นะครับ พอจับกันเสร็จ ก็จะเกิดการเชื่อมรวมกันของเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ไข่กับสเปิร์ม โอเคนะ อันนี้เยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ไข่กับสเปิร์มนะฟิวส์รวมกันแล้วนะครับ นิวเคลียส เนาะที่มันอยู่ข้างใน เอาทำไม ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่าอันนี้ก็คือขอเป็นสี เยื่อหุ้มเซลล์เนาะมันเชื่อมรวมกันนะนะนิวเคลียส ของเซลล์ไข่อ่าสเปิร์มนะครับ เนี่ยก็จะเคลื่อนที่เข้ามาในไซโตพลาซึมนะครับ มารวมกันกับนิวเคลียสของเซลล์ไข่ โอเคเนาะเสร็จแล้วก็จะกลายเป็น นิวเคลียส แบบ สอง เอ็น โอเคเนาะอันนี้ก็คือไซโกต พอมีนิวเคลียสแบบ สอง เอ็น เราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น ไซโกตนะครับ อืม ทีนี้ขณะเดียวกันมันก็จะเกิด กระบวนการ cortical reaction ใช่ไหม cortical reaction นะครับ ก็คือ cortical granule นี้อ่ะเกิด exocytosis ใช่ไหม แล้วก็ปล่อยเอาสารที่อยู่ในถุงเนี้ยมาอยู่ที่ เยื่อหุ้มเซลล์เนาะ ระหว่าง vitelline layer กับส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ เกิดเป็น ชั้นเยื่อหุ้มเซลล์อันใหม่ที่หนาตัวขึ้นเนาะ เราจะเรียกชั้นนี้ว่า fertilization membrane หรือว่า fertilization envelope ก็ได้ envelope ที่แปลว่า ซองจดหมาย โอเคนะ อ่ะ ซึ่งอัน cortical reaction เนี่ยก็คือเป็นกระบวนการนี้นะครับ มันก็มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องป้องกันการปฏิสนธิซ้อนใช่ไหม ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือ เพื่อป้องกันกระบวนการ block of polyspermy โอเคอ่ะเราสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งบล็อกอันนี้ก็จะเป็น slow block ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ slow block กึ๊บโอเคอ่ะ ทีนี้ตอนนี้เราได้ไซโกตละ อ่ะ โอเคเนาะอ่ะสมมุติตอนนี้ เราได้ไข่หนึ่งใบเนาะ กับนิวเคลียส นะครับที่เป็น สอง เอ็น อันนี้ไซโกต นะครับ ไซโกตอันนี้ก็จะเข้าสู่ระยะถัดไปก็คือระยะการเจริญของตัวอ่อนนั่นเอง ก็คือมาดูในรูปนี้นะครับอืม ทีนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ เป็นระยะขั้นต้นของการเจริญนะครับ จริงๆมันมีเยอะมากยาวๆเนาะแต่ว่าผมจะพูดเฉพาะ ระยะขั้นต้นเนาะที่สำคัญแล้วก็ที่มีบทบาท ที่ กระบวนการสำคัญในระยะต้นๆของ Early Embryonic Development นะครับ หรือว่าการเจริญของตัวอ่อน โอเคเนาะ ในรูปนี้อ่ะอันนี้ fertilization แล้ว จริงๆ พอ fertilization เสร็จมันต้องมี fertilization membrane เกิดขึ้นเนาะ วาดให้มันหน่อย อ่า ฉะนั้นอันนี้ก็คือ fertilization membrane ขอย่อแล้วกันเนาะ membrane นะครับ แต่ไซโกต นี่ไซโกต ที่ได้เนี่ยจะผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับ ระยะ embryonic development ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ ระยะด้วยกันเนาะ สี่ ระยะ สี่ กระบวนการนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนก่อน หนึ่ง ระยะ cleavage นะ สอง ระยะ blastulation blastulation เนาะ กระบวนการ blastulation ผ่านกระบวนการ blastulation หรือว่าระยะ ตัวอ่อนระยะ blastula ก็ได้ สาม gastrulation หรือตัวระยะ gastrula และ สี่ ตัวอ่อนระยะ organogenesis หรือ neurula นะครับ เป็น organogenesis ช่วงต้น โอเคเนาะ อ่าฮะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นที่ระยะแรก เอ่อ ทีนี้ภาพรวมนะครับ สิ่งที่เราต้องหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง เราต้อง ทำความเข้าใจกับ กระบวนการที่เกิดขึ้นในแต่ละระยะเนาะ ระยะทั้งสี่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์สำคัญนะที่เกิดในแต่ละระยะ นะครับ มันถึงได้เรียกเป็นระยะแตกต่างกัน เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละระยะมันแตกต่างกัน โอเคเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อันที่สอง หน้าตาของตัวอ่อนนะครับ พอสิ้นสุดแต่ละระยะ สิ้นสุด cleavage สิ้นสุด blastula สิ้นสุด gastrula เราจะได้หน้าตาตัวอ่อนเป็นแบบไหน แล้วก็ตัวอ่อนจะประกอบไปด้วยโครงสร้างอะไรบ้าง โอเคเนาะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ระยะแรกนะครับ ระยะ cleavage เนาะ ระยะ cleavage นี่ก็คือเป็นระยะที่เซลล์ มันมีการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนะครับ โดยจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส นะจากหนึ่งเซลล์อ่านี่ไซโกตเนาะมันเป็นเซลล์ก้อนกลมๆหนึ่งเซลล์แบบนี้มีนิวเคลียสอยู่หนึ่งอันนะฮะเป็นหนึ่งเซลล์ ไซโกตจะแบ่งเซลล์ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่นะครับแบ่งไปเรื่อยๆอ่ะหนึ่งเซลล์ เป็นสองเซลล์เป็นสี่เซลล์ห้าเซลล์ไปเรื่อยๆนะหลายๆเท่าตัว นะครับโดยที่ตัวอ่อนจะมีขนาดเท่าเดิม นะเพียงแต่ว่าเซลล์จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น โอเคนะครับ ทีนี้ อ่ะตัวอ่อนในระยะ cleavage เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ก็คือระยะ อันนี้ก็คือระยะ cleavage นั่นเองหมายเลขหนึ่งตรงนี้ก็คือระยะ cleavage เนาะหมายเลขหนึ่ง ชื่อตัวอ่อนในระยะ cleavage ก็คือ morula นะครับ แล้วก็เซลล์ที่เราได้จากการแบ่งเซลล์แบบ cleavage นะ แต่ละเซลล์นะ อันนี้ก็คือแต่ละเซลล์ตรงนี้ เราจะเรียกว่า blastomere โอเคเนาะ ถัดไปนะพอสิ้นสุดระยะ cleavage นะครับทีนี้ จำนวนครั้งในการแบ่งเนาะ จะแตกต่างกันในสิ่งแต่ละสิ่งมีชีวิตนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าจะแบ่งกี่ครั้งโอเคเนาะขึ้นอยู่กับชนิดของสิ่งมีชีวิต พอสิ้นสุดระยะ cleavage แล้วก็ได้ตัวอ่อน morula นะครับก็จะเข้าสู่ระยะที่สอง ระยะ blastula เนาะ เหตุการณ์สำคัญในระยะนี้ก็คืออ่ะระยะที่สองตอนนี้เราได้ในระยะ cleavage เราได้ตัวอ่อน นะครับที่แบบนี้ ที่มีเซลล์ อ่ะอันนี้ก็ได้ ตอนนี้เราได้ตัวอ่อนที่มีเซลล์มากมายเนาะเป็นก้อนกลมๆตันนะครับไม่มีรูไม่มีช่องว่างนะฮะ คล้ายๆกับลูกน้อยหนานะครับนะ ทีนี้ เซลล์ เนาะ blastomere นะครับพอเข้าสู่ระยะ blastula นะ เซลล์ที่อยู่ตรงกลางนะอันนี้มันเป็นลูกกลมตันๆนะครับเซลล์ที่อยู่เนี่ย ตรงกลางมันจะเคลื่อนที่มายังขอบๆนะครับ เนาะเซลล์ที่อยู่ตรงกลางมันจะเคลื่อนที่มายังขอบๆโดยมันจะ หลั่งของเหลวออกมาเนาะพอหลั่งของเหลวออกมาตัวมันจะถูกดันให้มาอยู่ขอบๆนะครับ ฉะนั้นจะเกิดเป็นช่องว่าง นะตรงกลาง นะครับ ทีนี้เราไม่เห็นเนาะเราอันนี้ก็คือเป็นรูปที่ ผ่า ตามขวางเนาะ ผ่าครึ่งตรงกลางนะ เราพอผ่าครึ่งตรงกลางเราถึงจะเห็นว่าตรง ตรงกลางมันจะเป็นช่องว่างนะครับ ช่องนี้เรียกว่า blastocoel โอเค เนาะ แล้วเซลล์ที่เรียงเป็นชั้นนี่นะครับเนี่ยที่เรียงเป็นชั้น blastomere ที่เรียงเป็นชั้นเนี่ยเรียกว่า blastoderm โอเคเนาะอ่าอันนี้คือเหตุการณ์สำคัญ ในระยะ blastula เราจะได้ตัวอ่อน ที่มีชั้น blastoderm ล้อมรอบช่อง blastocoel นะครับ ต่อไประยะที่สามเนาะระยะ gastrula นะครับ ที่ ที่ระยะ blastoderm ที่มันทำให้เกิดช่องว่างตรงกลางแล้วก็มีชั้น blastoderm เนี่ย เพราะในระยะ gastrula เนาะในกระบวนการ gastrulation เนี่ยกลุ่มเซลล์ blastoderm เนาะ มันจะมีการเคลื่อนที่ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมีการเคลื่อนที่มีการม้วนเพื่อสร้างเป็นชั้น ใหม่ โอเคเนาะกระบวนการที่มันเคลื่อนที่ขยับตัวม้วนตัวเนี่ยเราจะเรียกว่า morphogenesis อืมเนาะ ในระยะกระบวนการ gastrula เนี่ยมันจะเกิดกระบวนการ morphogenesis ก็คือเซลล์มันจะม้วนเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง เพื่อสร้างเนื้อเยื่อใหม่ นะครับโอเคเนาะอ่าตอนแรก มันเป็นแบบนี้ เนาะ ช่อง blastocoel ล้อมรอบด้วย ชั้น blastoderm พอชั้น blastoderm เคลื่อนที่ใช่ไหมฮะ นี้ เราก็จะเกิด อันนี้ชั้น blastoderm แต่เดิมใช่ไหมที่อยู่ด้านนอกเราก็จะเกิดชั้นใหม่เกิดขึ้นนะชั้นที่อยู่ด้านในนะครับอ่ะก็คือชั้นนี้ ส่วนอันนี้คือชั้นนอกอันนี้คือ blastoderm นะ ฉะนั้นเหตุการณ์สำคัญในระยะ gastrula ก็คือ มีการเคลื่อนที่ของกลุ่มเซลล์ นะครับเพื่อสร้างเนื้อเยื่อพื้นฐาน สามชั้น นะ ได้แก่ หนึ่ง ชั้นเอ็กโตเดิร์ม นะครับ สอง ชั้น มีโซเดิร์ม เนาะและสามชั้น เอนโดเดิร์ม อือฮึ โดยชั้นเอ็กโตเดิร์มก็คือชั้นที่อยู่ด้านนอกสุด โอเคเนาะชั้นเอนโดเดิร์มก็คือชั้นที่อยู่ด้านในสุด โอเคเนาะส่วนมีโซเดิร์มก็จะเป็นชั้นที่ อยู่ระหว่างเอ็กโตเดิร์มกับชั้นมีเอ่อชั้นเอนโดเดิร์มเนาะ ecto ecto แปลว่าด้านนอก endo แปลว่าด้านในสุดเนาะ meso แปลว่าตรงกลางระหว่างแต่ละชั้น โอเคเนาะ ในขณะที่ทีนี้ในขณะที่ ชั้น blastoderm ที่มันเคลื่อนที่เนี่ย เนาะ มันบุ๋มลงไปเคลื่อนที่เข้าไปข้างในมันก็จะเกิดช่องว่างใหม่เกิดขึ้น ขอสีเขียวอ่า โอเคเนาะเนี่ย ที่ผมทาสีเขียวตรงนี้ นะ จะเกิดเป็นช่อง ใหม่เกิดขึ้นเนาะ เบียดช่องเดิมก็คือ สีอะไรดี สีเหลืองอ่าสีส้มนะครับ ช่องเดิมที่อยู่ข้างในเนี่ย โอเคเนาะก็คือช่อง blastocoel จะถูกเบียดออก แล้วก็ช่องใหม่เกิดช่องใหม่เกิดขึ้น นะครับ ช่องนี้นะช่องใหม่ตรงนี้อ่ะตรงนี้อันเดียวกันกับอันนี้เนาะ ก็คือ gastrocele หรือมีชื่อเรียกว่า archenteron โอเคนะช่องเนี้ย แล้วรูเปิดของช่องนี้นะครับ โอ้เต็มละ รูเปิดของช่องนี้เอาตรงไหนดี อ่ารูเปิดก็คือตรงนี้นะ ช่องนี้ก็คือ blastopore อ่าโอเค โอเคเนาะเพราะฉะนั้นพอสิ้นสุดระยะ gastrula เราจะได้เนื้อเยื่อสามชั้น ectoderm ด้านนอก endoderm ด้านใน mesoderm เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ตรงกลางระหว่าง สองชั้นนี้ได้ช่องใหม่ archenteron หรือ gastrocele ที่บีดที่เบียด เอาช่อง blastocoel เนี่ยซึ่งช่อง blastocoel ก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงแล้วก็หายไปในที่สุด แล้วรูเปิดของช่องใหม่อันนี้เรียกว่า blastopore โอเคเนาะ อ่าทีนี้ชั้นใหม่ที่สร้างขึ้นในระยะ gastrula อันนี้นะครับ แล้วก็ช่องว่างที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ย เราจะเรียกว่าเนื้อเยื่อพื้นฐานนะครับซึ่งเนื้อเยื่อพื้นฐานเหล่านี้ก็จะเจริญเป็นอวัยวะต่างๆนะครับในระยะถัดไปก็คือระยะที่สี่ เนาะ organogenesis นะครับยกตัวอย่างเช่น ectoderm ที่อยู่ด้านนอกสุดเนาะสีฟ้าเนี่ย ectoderm นะครับ ก็จะเจริญกลายเป็น ผิวหนังนะ skin กับส่วนที่เป็นระบบประสาทนะครับ endoderm นะ endoderm มันอยู่ล้อมรอบช่อง archenteron นะครับ ก็จะกลายเป็นทางเดินอาหารเนาะท่อทางเดินอาหารเนี่ย gut นะครับ นี่ endoderm นะ อืม ซึ่งช่องว่างนะช่อง archenteron ก็จะกลายเป็นช่องในทางเดินอาหารนั่นเอง เนาะช่องในหลอดอาหารนะครับ ส่วนสีชมพูที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยอ่ะสีชมพูเปลี่ยนเป็นสีชมพูหน่อย สีชมพูหรือว่าสีแดงที่เราเห็นอยู่เนี้ยทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ระหว่าง ectoderm กับ mesoderm นะ ต่อไป mesoderm ก็จะเจริญกลายไปเป็น จริงๆ mesoderm เจริญเป็นเยอะเลยก็คือกล้ามเนื้อกระดูกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันหลอดเลือดเนาะ ระบบ ปัสสาวะแล้วก็ พวกไตต่างๆก็จะเจริญมาจาก mesoderm โอเคนะครับแต่ว่าในระยะ organogenesis เนาะ ผมจะเน้นการเจริญของระบบประสาท เป็นหลักนะครับเราจึงเรียกระยะ นี้ว่า neurula เนาะ ซึ่งมันจะเป็นช่วงต้นนะครับของระยะ organogenesis แล้วระบบประสาทก็จะเป็น อวัยวะแรกที่เจริญขึ้นมา โอเคเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของ กระบวนการ embryonic development นะ โอเค โอเคเนาะเพราะฉะนั้นต้องตั้งสตินิดนึงนะครับ ทีนี้ ตะกี้ที่เราบอกนะครับ จากที่มันเซลล์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละระยะ cleavage blastula gastrula เนี่ย มันมีกระบวนการอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง กับ การเจริญนะครับกระบวนการแรกเลยก็คือ อันที่หนึ่งเลยนะ cell multiplication หรือว่า cell division เนาะคือการแบ่งเซลล์เช่นในระยะ cleavage นะครับ ก็คือจากหนึ่งเป็นสองเนาะจากเซลล์หนึ่งเซลล์แบ่งไว้เป็นสองเซลล์ นะครับแบ่งไว้เป็นสี่เซลล์แปดเซลล์เล็กๆลงเรื่อยๆนะ อันนี้คือเราจะเรียกว่า cell division cell growth นะครับ ก็คือจากเซลล์มันเพิ่มขนาดนั่นเองเนาะจากขนาดเล็กๆกลายเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โอเคเนาะ มีการเพิ่มขนาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการเพิ่มขนาดของเซลล์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในระยะ gastrula นะเป็นหลัก ในระยะ cleavage กับ blastula ในเซลล์ยังไม่เพิ่มขนาดเนาะแต่จะเพิ่มจำนวนนะครับ ส่วนอันที่สาม cell differentiation โอเคเนาะ คือการที่เซลล์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โครงสร้าง แล้วก็ ไปทำหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นโอเคเนาะจากแต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นเซลล์รูปร่างกลมๆแล้วก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะอะไรมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็น เซลล์รูปร่างยาวๆแบบนี้โอเคนะ เซลล์อันนี้ก็จะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อสมมุตินะครับเป็นเซลล์กล้ามเนื้อเรียบ ที่บุอยู่ตามทางเดินอาหารทำหน้าที่หดตัวทำให้ทางเดินอาหารหดตัวนะครับ ฉะนั้น cell differentiation differentiate ก็คือการเปลี่ยนแปลง ไปทำหน้าที่ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น โอเคเนาะอันนี้ก็ในระยะ organogenesis นะครับ ที่เจริญไปเป็นอวัยวะต่างๆสุดท้าย morphogenesis คือการที่กลุ่มเซลล์เนี่ยมัน differentiate เหมือนกันนะครับ แล้วกลุ่มเซลล์แล้วเนี่ยการ differentiate ของกลุ่มเซลล์เหล่านี้มันจะไปจะเกิดการเคลื่อนที่เนาะกลุ่มสมมุติเนี่ยกลุ่มเซลล์ตรงนี้ เนี่ย มันก็เคลื่อนที่ เนาะม้วนบุ๋มลงไปข้างในเพื่อสร้างเป็น โครงสร้างใหม่ นะครับหรือว่าอวัยวะ โครงสร้างหรือว่า เนื้อเยื่อใหม่ โอเคเนาะเราเรียกว่ากระบวนการนี้ว่า morphogenesis โอเคเนาะอันนี้คือกระบวนการสำคัญในระดับเซลล์ที่เกิดขึ้น ใน การเจริญ ของตัวอ่อนนะครับ โอเค ทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบนะที่ผมพูดเมื่อตะกี้เนี่ยจะเป็นภาพรวมนะครับการเจริญของ สัตว์ เนาะโดยเฉพาะสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ แต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนาะมัน มีขั้นตอน เหมือนกันก็จริงนะไม่ว่าจะเป็นคนไก่กบ มันก็จะประกอบไปด้วย gametogenesis fertilization cleavage blastula gastrula แล้วก็ neurula เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางอย่างมันจะแตกต่างกัน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะ เจาะลึกไปในแต่ละระยะนะ โดยเราจะเปรียบเทียบระหว่างสามกลุ่มด้วยกันนั่นคือ Amphioxus เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือว่า vertebrate ชั้นต่ำเนาะ กบ นะครับแล้วก็ สัตว์กลุ่มที่เป็นสัตว์ ปีกนะครับไก่โอเคเนาะเราจะดูว่า cleavage blastula gastrula แล้วก็ neurula ของสัตว์สามชนิดนี้ เนาะ มันจะต่างกันไหม โอเคนะครับ รายละเอียดมันจะต่างกันอย่างไรเนาะหน้าตาของตัวอ่อนจะมีหน้าตาแตกต่างกันอย่างไรบ้างโอเคเนาะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปพูดถึง ในแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาพรวมของการเจริญเป็นอย่างไร โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง รูปแบบ การเจริญ ในสิ่งมีชีวิตสามชนิดเนี่ยในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคเนาะ